วันแรกของการเปิดรับทหารเกณฑ์เข้าหน่วยเป็นไปอย่างคึกคักนะคะ โดยจะทำการคัดเลือกไปจนถึงวันที่ 12 เมษายนนี้ค่ะ การตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการประจำปี 2558 ในวันแรกที่โรงเรียนสุเหร่าดอนสแก เขตวังทองหลาง กรุงเทพมหานคร เป็นไปอย่างคึกคัก ปีนี้ชายไทยที่เกิดปี 2537 และปี 2529 ถึง 2536 ที่ยังไม่เคยเข้ารับการตรวจเลือก ต้องเข้ารับการตรวจเลือก ซึ่งกองทัพต้องการทหารประจำการทั้งสิ้น 99,373 คนทำการคัดเลือกระหว่างวันที่ 1-12 เมษายนนี้ สำหรับสิทธิที่ทหารเกณฑ์จะได้รับก็คือเงินเดือน เบี้ยเลี้ยง ค่าครองชีพเพิ่มเป็น 10,000 บาทต่อเดือน รวมถึงสิทธิการสอบเป็นนักเรียนนายสิบ การสอบเข้าโรงเรียนนายร้อย และสิทธิในการสอบบรรจุเป็นทหารชั้นประทวน โดยผู้สมัครเข้าประจำการจะได้ลดเวลาประจำการตามวุฒิการศึกษา ส่วนที่จังหวัดตรังมีการคัดเลือกใน 2 อำเภอก็คืออำเภอรัศดาและอำเภอสิเกา บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก ที่อำเภอรัศดามีผู้ถูกเรียกเกณฑ์ 187 คน ต้องการทหาร 69 คน ขอผ่อนผันจำนวน 113 คน อำเภอสิเกามีผู้ถูกเรียกเกณฑ์ 340 คน ต้องการเป็นทหาร 88 คน มีผู้สมัครเป็นทหารกองประจำการ 1 คน ขอผ่อนผัน 141 คน เช่นเดียวกับการตรวจเลือกทหารกองเกินที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลา ชายไทยผู้ถึงเกณฑ์คัดเลือก พร้อมใจเข้ารายงานตัวกันอย่างคึกคัก ท่ามกลางญาติมิตรให้กำลังใจ ขณะที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด